สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Saifuddin Channel ครับ วันนี้มีประเด็นที่อยากจะนำเสนอนะครับในในวันนี้ก็คือ มี YouTube ช่องหนึ่งนะครับที่ออกมาพูดว่า แค่คิดว่าเส้นผมที่อยู่ในรถของจำเลยเป็นหลักฐานที่ถูกคนในครอบครัวเนี่ยเอามาตั้งไว้นะครับ ประมาณว่าประมาณว่านะอันนี้ตามความเข้าใจนะที่ผมเข้าใจนะครับ ประมาณว่าเขาก็คงคิดว่า พยานหลักฐานที่ถูกดำเนินคดีนะครับ ที่ถูกออกหมายจับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นผมหรือว่า พยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ที่นำมาสู่การออกหมายจับแล้วก็ ถูกดำเนินคดีนะครับ ก็มีหลายคนที่ออกมาพูดว่ามันเป็นพยานหลักฐานที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้ขอย้ำนะครับนะ มีบางช่องพูดว่าแค่คิดว่าเส้นผมที่อยู่ในรถของจำเลย เป็นหลักฐานที่ถูกคนในครอบครัวเนี่ยเอามาตั้งไว้ ประมาณว่าถูกใส่ร้ายว่างั้นเถอะนะครับอ่า จริงๆแล้วนะครับนะจริงๆแล้วก็ ถ้าคนที่ตาสว่างนะครับที่ติดตามข่าวนี้มานะครับ ก็น่าจะเห็น หลายๆอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในคดีนี้นะโดยเฉพาะเรื่องของการ ออกหมายจับหรือว่าถูกดำเนินคดีเนี่ย นะมันมีมันมีพยานมันมีหลักฐานนะครับมากกว่า ร้อยชิ้นนะครับนะร้อยกว่าร้อยหกสิบกว่าหรือเปล่าประมาณนี้แหละนะครับนะแต่ว่าร้อยกว่านะครับเนาะ เพราะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นการจัดจัดฉากของใครบางคน ทั้งหมดมันเป็นไปได้หรือครับเนาะโดยส่วนตัวผมคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้นะครับนะที่ จะมีใครคนหนึ่งไปสร้างหลักฐานเท็จหรือว่าสร้าง อะไรเยอะแยะมากมายเพื่อให้คนคนหนึ่งถูกดำเนินคดี นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับนะที่สำคัญนะ ถ้า จะพูดว่า หลักฐานเท็จจะพูดว่าถูกใส่ร้ายเนี่ย ก็พิสูจน์สิครับเนาะ พิสูจน์สิว่าเขาเอาหลักฐาน หลักฐานเท็จเนี่ย เอาไปเมื่อไหร่ใครเป็นคนเอาไปนะครับมีใครเห็นบ้างไหมอะไรประมาณนี้ก็แก้ต่างกันไปนะครับนะแก้ต่างกันไป ถามจริงๆนะครับนะถามจริงๆว่า จำเลยเนี่ยมีความสำคัญ มากมายขนาดนั้นเลยหรือถึงจะจะต้องมีคนคนหนึ่งนะ หรือว่าหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งเนี่ยต้องต้องใส่ร้ายหรือว่าต้อง ถึงขั้นว่าสร้างพยานเท็จ หรือว่าหลักหลักฐานเท็จนะครับเนาะ มันเป็นอะไรที่ เวอร์วังอลังการเกินไปหรือเปล่านะหรือว่า จำเลยหรือว่า เอฟ ซี จำเลยเนี่ย สำคัญตัวเองมากไปหรือเปล่านะครับนะ ถ้า แล้วแล้วคำหนึ่งนะคำหนึ่งที่ได้ยินมาตลอดเช่นเดียวกันก็คือคำว่าอิจฉาในเมื่อมี ช่อง YouTube นะหรือว่ามีช่องข่าว ที่นำเสนอ ในในแง่มุมที่เป็น ข้อเท็จจริงหรือไม่ก็นำเสนอ วิธีการทำงานกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองต่อคดีนี้ นะแต่ว่าการนำเสนอนั้นฝั่งของจำเลยหรือว่า เอฟ ซี ของจำเลยรู้สึกว่า ไม่ได้เป็นประโยชน์แก่กลุ่มของเขานะครับเขาก็เลย มักจะใช้คำว่า คนที่ออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์นะหรือว่าคนที่ร้องเรียนเรื่องราวต่างๆก็ตามแต่นะครับนะ เขาเขามักจะพูดว่าคนนี้เป็น คนกลุ่มนี้เนี่ย ทำเพราะความอิจฉานะครับนะ ถามจริงนะครับนะกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ก็เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนี่จะต้องมีอะไรที่จะต้องไปอิจฉาจำเลยด้วย นะอันนี้ผมไม่ ไม่เห็นเลยนะครับนะมองไม่เห็นว่า มันมีส่วนไหนมันมีตรงไหนที่จะต้องไปอิจฉาด้วยเพราะว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ยเขาทำงานตามพยานหลักฐานเพราะนั้นถามว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆเหล่านี้เนี่ย เขามีเรื่องอะไรที่ไปโกรธแค้นกับจำเลยมาก่อนไหมอ่ะ นะไม่มีนะครับนะไม่มี เขาไม่รู้จักด้วยซ้ำนะว่าจำเลยเนี่ย เอาเป็นใครอะไรยังไงนะครับนะเพราะว่าไม่ได้มีบทบาทหน้าที่ไม่ได้มี ชื่อเสียงทางสังคมมาก่อนนะครับเนาะ เพราะนั้นไม่มีใครรู้จักหรอกนะไม่มีฐานะด้วยนะอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะครับแต่ว่าพูดตามหลักความเป็นจริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะไปอิจฉาครับเนาะ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนั่นหรือ ที่ มีประสบการณ์การทำงานเป็นสิบสิบปีแล้วแล้วก็ได้คลี่คลายคดีดังๆมานะครับ ก็หลายคดีเป็นสิบเป็นร้อยคดีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยแค่มาเจอคดีเล็กๆแบบนี้นะพูดง่ายๆในช่วงนั้นนะครับเนาะ เหมือนกับว่ามันมันก็เป็นคดีธรรมดาหนึ่งแล้วก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะไปอิจฉาอย่างนั้นหรือนะที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยถูกดำเนินคดีเพราะ อิจฉาอย่างนั้นหรือ มันเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้มันเป็นตรรกะที่รับไม่ได้นะครับนะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่เสี่ยงหรอกนะครับนะเขาไม่เสี่ยงหรอกกับคนคนหนึ่งชาวบ้านคนหนึ่งที่ไม่มีค่าอะไรในตอนนั้นนะครับเนาะ คือตอนนั้นอ่ะ จำเลยที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรนะครับเนาะ พูดง่ายๆว่ามีเรื่องอะไรที่จะต้องไปอิจฉานะครับขอยกตัวอย่างอย่างเช่นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะครับนะ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นศัตรูหรือว่าไม่ได้มีข้อขัดแย้งกับจำเลยมาก่อนเพราะฉะนั้นนะครับ นะเรื่องอะไรที่เขาจะไปสร้างหลักฐานเท็จอะไรประมาณนี้ นะครับนะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ มันเป็นตรรกะที่ เอา ฟังไม่ได้นะครับเนาะ ถ้าจะมีบางคนเนี่ยพูดว่าแค่คิดว่า คำว่าแค่คิดว่าเนี่ยศาลไม่รับฟังนะครับเนาะแค่คิดว่าเนี่ย มันเป็นความแค่ความคิดนะแค่ความคิดของคุณ คุณคิดว่ามันเป็นการสร้างหลักฐานเท็จ คุณคิดว่าถูกใส่ร้ายคนคุณคิดว่าถูกดำเนินคดีเพราะมีคนอิจฉา แค่นี้เหรอ แค่นี้จริงๆเหรอถ้าเป็นแค่นี้นะ ผมว่า ต้องคิดใหม่แล้วนะครับนะต้องคิดใหม่แล้ว เพราะว่าเราต้องมีเหตุผลเราต้องมีตรรกะที่ถูกต้องในการที่จะ สรุปอะไรบางอย่างนะอย่างน้อยอย่างเช่นเรื่องเรื่องของคดีเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าสำนวนนะในสำนวนมีอะไรบ้างเราไม่รู้ แต่ว่าตามที่ข่าวออกมาเนี่ยอย่างน้อยก็มีหมายจับออกมาแล้วหมายจับเนี่ยไม่ใช่เป็นคนข้างบ้านที่ออกหมายจับให้นะครับเนาะ เออไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับที่ออกหมายจับให้ นะมันเป็นศาลนะครับนะศาลนะศาลเป็นคนออกหมายจับ เพราะฉะนั้นเนี่ยศาลก็ได้พินิจพิเคราะห์พิจารณาตามพยานหลักฐาน ที่อัยการเสนอมานะครับ ศาลเห็นแล้วว่า มันมันน่าจะมีมูลหรือว่า มันมันมีพยานหลักฐานที่เกี่ยวโยงนะซึ่งนำมาสู่การออกหมายจับให้จำเลยนะครับแล้วก็ นำไปสู่การดำเนินคดีนะครับไม่ใช่คนข้างบ้านออกหมายจับนะครับเนาะแล้วที่สำคัญที่สุดที่บอกว่า ถูกเรียกสอบ ถูกสงสัยอะไรประมาณนี้ ถามว่าในช่วงแรกๆของคดีนี้นะครับทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านก็ถูกสงสัยกันทั้งนั้นแล้วก็ทุกคนก็ถูกสอบสวนกันหมดทุกคนนะครับแม้กระทั่งเสียงโทรศัพท์หรือว่าสาย สายโทรศัพท์ที่เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย ได้ข่าวว่าไม่ว่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ที่อยู่ นอกพื้นที่จากหมู่บ้านที่เกิดเหตุแต่ว่าในวันนั้นน่ะถ้ามี ถ้ามีการโทรเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย นะ ทราบข่าวว่าทุกคนถูกเรียกมาสอบหมดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย จำเลยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในจำนวน เกือบ หนึ่งพัน คนนะถ้าจะไม่ผิดนะครับนะประมาณเก้าร้อยกว่าคนนะที่ ถูกเจ้าหน้าที่ ตำรวจเนี่ยเรียกไปสอบสวนนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าสร้างหลักฐานเท็จหรือว่า คำว่าถูกใส่ร้าย หรือว่าคำว่าอิจฉามันเป็นไปได้ยังไงนะครับนะเป็นไปได้ยังไงนะครับในเมื่อเรื่องราวต่างๆที่เจ้าหน้าที่บ้านเมือง ได้ออกหมายจับเนี่ยนะครับจากการทำงานมาเป็นปีเนี่ยนะครับเนาะ ก็ ทำให้ เอฟ ซี จำเลยนะครับหรือว่าฝั่งของจำเลยเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็ไปพิสูจน์สิครับเนาะไปพิสูจน์เลยนะครับเขาก็ให้โอกาสให้เราได้พิสูจน์ในกระบวนการยุติธรรมนะครับนะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็มันอยู่ในในชั้นศาลแล้วนะครับ แต่ว่าการที่จะออกมาพูดว่า แค่คิดว่า พยานหลักฐานที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายจำเลยหรือเพื่อให้จำเลยถูกดำเนินคดีนะเพื่อให้จำเลยได้รับโทษ เพียงเพราะ คำว่าถูกใส่ร้ายหรือว่า หลักฐานเท็จที่สร้างมาอันนี้ก็มันเป็นอะไรที่ ไม่น่าเชื่อถือนะครับสรุปก็คือไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับนะที่ทำงานในคดีนี้เขาไม่ได้ทำเพราะความอิจฉาเขาไม่ได้ทำเพื่อมุ่งหวังที่จะใส่ร้ายเขาไม่ได้ทำ เพราะเขามโนนะครับนะหรือว่านั่งเทียนอยู่ในห้องทำงานเสร็จแล้วก็หลับตาหลับหูหลับตาก็ไปจับ ไปจับคนใดคนหนึ่งมาดำเนินคดีไม่ใช่นะครับนะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับก็สำหรับท่านใดที่เข้ามา ฟังนะครับเข้ามาชมคลิปนี้ก็ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง Saifuddin Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ